สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มื้อนี้สิมากินข้าวกับออมผักขี้เหล็กเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศฝนตก โอ้ยตกแห้งค่ะมื้อนี้ มีหน่อไม้ ถั่วพู โอ้ยบักเขือนะคะเนาะปลาหมึกน้อยปลาหมึกตัวนี้น้อยนี่ ปลาหมึกเล็กโอ้ยซุปนมอ่าซุปผักขี้เหล็กค่ะซุปผักขี้เหล็กปลาหมึกน้อยปลาหมึกน้อย กับแหนมแล้วค่ะเนาะมามามากินค่ะหิวมื้อนี้หิวค่ะ ไปส่งของมากกับมาหิวกะสิกินออมผักขี้เหล็กค่ะติ๊บข้าวอีแม่ข่อยโอ้ยหนึ่งเต็มเลยเด้อค่ะเด้อ มามามา ออมพริกออมผักขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะอยากใส่หนังนะคะนั่นนี่ ผักขี้เหล็ก อืมอย่าน้ำมันหกเนาะค่ะนี่ ออมขี้เหล็กนะคะวันนี้ อืมปลาหมึกหน่อย ปลาหมึกบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้หน่อยปลาหมึก อืมมะเขือ อืม มะเขือมะเขือแหล่เนาะค่ะเนาะ มะเขือแหล่มะเขือเปราะ อืม ออมผักขี้เหล็กใส่หนังนะคะ อยากเนาะค่ะเนาะนี่ผักขี้เหล็กว้า อืม อืม ถั่วพู อืมนี่ขอหนึ่งมือละติ๊บมือละหัวเนาะค่ะเนาะผู้เดียวค่ะแต่ว่าเอาไปอุ่นใช้ไมโครเวฟเอา อันนี้ลงกินนี่ก็สิได้กลับกาฬสินธุ์แล้วค่ะไหว้วันแม่แล้ว วันแม่ อืม ผักขี้เหล็กเด้อค่ะเด้อ อุ้ย อืม น้ำมันน้ำมันต้ม อืม แซ่บเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ซุปผักขี้เหล็กใส่หยังก็ค่ะบักพริกสลอที่โอ้ยย่านน้ำมันเหี่ยนี่นี่ผักขี้เหล็กค่ะผักขี้เหล็กผักขี้เหล็ก อืม อืมขอโทษด้วยค่ะ ตะไคร้ เฮ้ยเมื่อบ้านเฮานี่แหละค่ะวันแม่ให้ยายไหมไปหาเนาะค่ะเนาะผักขี้เหล็กอันนี้กินในกรุงเทพซื้อมาซุปเอา ไปเป็นซุปค่ะซื้อมาแกงโทษที่ อืม แหนมบัววันเฮาค่ะ กินอะไรก็ไม่ บ่แซ่บพอของบ้านเฮากับซุปบักขี้เหล็ก อืม แซ่บแซ่บ มะเขือเปราะ อืม มะเขือพลอยๆค่ะมะเขือเปราะ อันนี้หน่วยแหละๆ โอ้โห บ่ใช่เดี๋ยวลงคลิปกินตำหุงเนาะค่ะคือมันเลยไว้เฮาบ่อายุห้าสิบบ่ใครอยากตำบักหุ่งบ่ค่ะ อยากแต่ของผู้เฒ่าๆบ่ค่ะซุปบักมี่ซุปผักขี้เหล็กจังซั่น สิมีสักมื้ออยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ อืม ที่ต้องกิน ส้มตำ แหนมแหนมงัว อืม แซ่บแซ่บ อืม โอ้ยคือสิจามเนาะ อืม อืมอย่ามาพริกสลอขอโทษนะค่ะเด้อ แล้วมันจังแซ่บเนาะค่ะเนาะชีวิตมีรสชาติโอ้ ไม่สิแซ่บต้องซุปผักขี้เหล็ก อืม แหนมงัวน้อย แหนมงัวน้อยกับบักพริกสลอเนาะค่ะบักพริก อืม ชีวิตนี้ฉันขาดเธอไม่ได้นะอ่อมขี้เหล็ก มีความสุขเนาะค่ะเนาะ กินข้าวเหนียวปั่นใหญ่ๆ ทำไมต้ม โอ้ยมันมีความสุขเด้อค่ะกินของบ้านเฮา หอมขี้เหล็ก ใส่หนังใส่ หลายอย่างค่ะ ปลาหมึกน้อย อืม อืม ก็คือเต็มถ้วยเนาะค่ะเนาะ ขี้เหล็กเต็มถ้วย โอ้ยอยากใส่มืออยู่ค่ะแต่มันเป็นน้ำเนาะมันก็สิเหีย ซาเหียซายายัง ข้าวเหนียวอีแม่ข่อย บาดคำใหญ่ๆโลดเนาะค่ะเนาะ อุ้ย แซ่บค่ะ โอ้ยบ่ได้กินที่เป็นปีแล้วเด้อค่ะผักขี้เหล็ก ออกชมพู่บานเฮาหน่อย น่ารักน่ารัก โอ้ยเลิศสแลนแตนเลยนะ ออมขี้เหล็กโอ้ย ใส่หนังเนาะค่ะ ลุยลุยเนี่ย ใบมะกรูด ปลาหมึกแต่สมัยหนูเรียนหนังสือเนาะค่ะปลาหมึกหน่อยอืมอยากก็ซื้อมาถุงหนึ่งทอดผู้เดียวนึกก็ไม่ได้ทอดหลายเนาะค่ะเนาะ เป็นปริมาณถ้าทอดเยอะมันไม่อร่อย มาเน้นออมผักขี้เหล็กนี่ค่ะนี่ออมผักขี้เหล็ก ออมขี้เหล็กใส่หนังโอ้ย เมื่อบ้านนี่เนาะค่ะเนาะก็จะไปเก็บเห็ดปวกถ่ายคลิปให้พวกเจ้าเบิ่ง ไปเก็บเห็ดปวกกับยายไหมคอยขี่มอไซค์ไปทงหน้านะคะแถววัดป่านาขามเด้อค่ะเด้อถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อ สิมีเห็ดให้ข่อยเก็บบ่แม่นเขาเจ้าเก็บเบิดหรอบ่หึ รู้สิเมื่อบ้าน วันแม่เนี่ยล่ะ ยายเพิ่นว่าเห็ดปวกออกแล้วค่ะเนาะ ตอนนี้เป็นเห็ดลูกโงก อันสิไปกินแกงเห็ดปวกเห็ดลูกโงกหนึ่งโอ้ยเนาะค่ะเนาะ มันกินออมไปกินเล็กค่ะ ปลาหมึกน้อย ออมขี้เหล็กออมขี้เหล็ก อืม ต้มเปื่อยเนาะค่ะเนาะมันเลยอยากเศร้ามืออยู่อยากเอามือ หยิบผักขี้เหล็กกินแต่ว่ามันมันเปื่อยค่ะมันสิหลุด อืม อ่าก็หอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ ขอจบคลิปเท่านี้กดไลค์กดติดตาม pong ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ